การ์ตูนธรรมวาไรตี้ การ์ตูนธรรมวาไรตี้
ว่ากันว่ามี8วิธีเพิ่มพลังจิตใจเพื่อความสำเร็จ
รู้คิด รอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ต้องมีเหตุผล
1. เลิกคิดอะไรเล็กๆ 2. จินตนาการและอยู่อย่างมีจุดหมาย 3. ตัดสิ่งที่เป็นแง่ลบลบลบออกไป 4. ต้อนรับพลังแห่งความตั้งใจจริงของตนเอง 5. เผชิญหน้ากับความกลัวอย่ายอมแพ้อสุรกาย 6. ควบคุมชีวิตตัวเอง 7. ท้าทายตัวเองและปลุกศักยภาพขึ้นมา 8. ยอมรับในความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตนเอง มันใช่เหรอ
เป็นคนดีก็พอละ
จริงดิ เขาว่ากันว่า10 อย่างที่ยิ่งให้ยิ่งได้รับกลับมา
รู้คิด รอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมไม่ต้องมีเหตุผล
1. ให้รอยยิ้ม 2. ให้ความรัก 3. ให้ความเมตตา 4. ให้อภัย 5. ให้กำลังใจ 6. ให้คำแนะนำ 7. ให้โอกาส 8. ให้ความไว้วางใจ 9. ให้คำพูดที่ไพเราะ 10. ให้ความสำคัญ มันใช่เหรอ
เป็นคนดีก็พอละ
จริงดิ เขาว่ากันว่าคนสองคนมาอยู่ด้วยกัน
รู้คิด รอบคอบรับผิดชอบต่อสังค คม ไม่ต้องมีเหตุผล
หากว่าศีลไม่เสมอกัน สุดท้ายจะแยกจากกันไปเอง สูญเสียคนมีศีลคือหมดบุญ แต่ถ้าสูญเสียคนไร้ศีล ถือว่าหมดกรรม มันใช่เหรอ
เป็นคนดีก็พอละ
จริงดิ
I love you so much, very much, sunshine. Forever infinity my life. My heart's just for you tonight, today, every day of my mind. Because I love you, you love me, never die. My heart's just for you tonight, today, every day of my mind. Because I love you, you love me, never die.
สนับสนุนโดย ทีมคอฟฟี่ นวัตกรรมใหม่ แห่งวงการกาแฟ เพื่อคนรักสุขภาพ